คุณรู้หรือไม่ว่าการเลือกอาหารที่เหมาะสมสามารถส่งผลโดยตรงต่อการอักเสบและการเสื่อมของข้อต่อได้ มีการวิจัยหลายฉบับที่แสดงให้เห็นว่าอาหารบางชนิดสามารถช่วยลดอาการปวด และชะลอการเสื่อมของข้อได้ดังนั้นวันนี้ เราจะมาแนะนำ 6 อาหารที่คุณควรรับประทาน เพื่อบำรุงข้อต่อให้แข็งแรง
1. ปลาที่อุดมด้วยโอเมก้า 3 ยาธรรมชาติสำหรับข้อ อันดับแรกเลยก็คือปลาที่อุดมด้วยกรดไขมันโอเมก้า 3 เรารู้กันดีว่าโอเมก้า 3 มีคุณสมบัติลดการอักเสบได้ดีมากช่วยลดอาการบวม และปวดข้อปลาอย่างเช่นปลาแซลมอนปลาซาดีน และปลาทูน่า ไม่เพียงแต่ให้โอเมก้า 3 แต่ยังมีสารอาหารอื่น ๆ ที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพโดยรวมอีกด้วย คุณสามารถเพิ่มปลาลงในมื้ออาหารประจำวัน หรือใช้ผลิตภัณฑ์เสริมน้ำมันปลา เพื่อให้ร่างกายได้รับโอเมก้า 3 อย่างเพียงพอ อย่าลืมว่าอาหารที่มีโอเมก้า 3 สูงไม่เพียงแต่ดีต่อข้อเท่านั้น แต่ยังดีต่อหัวใจด้วยครับ
2. ผักใบเขียว เพื่อนที่ดีของกระดูกและข้อ ต่อไปคือผักใบเขียวเข้มเช่นผักโขมคะน้าบรอกโคลีและผักกาดผักเหล่านี้ไม่เพียงแค่มีวิตามินซีสูงที่ช่วยเพิ่มการสร้างคอลลาเจน ซึ่งสำคัญต่อโครงสร้างกระดูกอ่อน แต่ยังมีวิตามินเคและวิตามินดีที่ช่วยในการดูดซึมแคลเซียม เพื่อเสริมความแข็งแรงของกระดูก นอกจากนี้สารต้านอนุมูลอิสระในผักยังช่วยปกป้องข้อต่อจากอนุมูลอิสระ ซึ่งเป็นสาเหตุหนึ่งของการอักเสบและการเสื่อมของข้ออีกด้วย
3. ถั่วและธัญพืช แหล่งโปรตีนและแร่ธาตุจากธรรมชาติ อีกสิ่งที่ไม่ควรมองข้ามคือถั่วและธัญพืชต่างๆ เช่นอัลมอนด์เมล็ดเจีย และถั่วเลนทิลเหล่านี้ เป็นแหล่งโปรตีนจากพืชเส้นใยอาหาร และแร่ธาตุที่ยอดเยี่ยมโปรตีนช่วยฟื้นฟูเนื้อเยื่อกระดูกอ่อนที่สึกหรอขณะที่แคลเซียม และแมกนีเซียม จากถั่วจะช่วยเสริมความแข็งแรงให้กระดูก หากคุณกังวลว่าการทานเนื้อสัตว์อาจจะทำให้เกิดการอักเสบได้การเลือกถั่ว และธัญพืชเป็นทางเลือกที่ดีแทนครับ
4. นมและผลิตภัณฑ์จากนม การเสริมแคลเซียมที่ถูกต้อง นมและผลิตภัณฑ์จากนมเช่นโยเกิร์ต และชีสเป็นแหล่งแคลเซียมที่ดีมาก ซึ่งมีความสำคัญต่อการรักษากระดูกให้แข็งแรงอย่างไรก็ตามบางคนอาจแพ้แลคโตสในนมทำให้เกิดการอักเสบได้ ดังนั้นหากคุณดื่มนมแล้วรู้สึกปวดข้อ หรือบวมควรพิจารณาเปลี่ยนไปใช้แหล่งแคลเซียมอื่นที่ไม่มีแลคโตสหรือแหล่งแคลเซียมจากพืชเช่นถั่วเหลือง อัลมอนด์ ฟังเสียงของร่างกายของคุณ และปรับอาหารให้เหมาะสมนะครับ
5. ชาเขียว เครื่องดื่มที่ดีต่อข้อ ชาเขียวไม่เพียงเป็นเครื่องดื่มที่หลายคนชื่นชอบแต่ยังเป็นยา จากธรรมชาติสำหรับสุขภาพข้อต่ออีกด้วยสารต้านอนุมูลอิสระ EGCG เอพิกาโลคาเทคินกาเลต ในปริมาณมากชาเขียวช่วยป้องกันการทำลายของกระดูกอ่อน และลดการอักเสบได้อย่างมีประสิทธิภาพ คุณสามารถดื่มชาเขียววันละ 2-3 แก้ว เพื่อช่วยดูแลรูปร่าง และปกป้องข้อต่อของคุณไปพร้อมกัน
6. น้ำมันพืชที่ดีต่อข้อ การเลือกที่ถูกต้องคือกุญแจสำคัญ เมื่อเลือกน้ำมันทำอาหารควรหลีกเลี่ยงน้ำมันที่มีโอเมก้า 6 สูงเช่นน้ำมันดอกทานตะวัน เพราะอาจทำให้เกิดการอักเสบในร่างกายได้แทนที่จะใช้ให้เลือกใช้น้ำมันมะกอกหรือน้ำมันอะโวคาโด เพราะมีอัตราส่วนของโอเมก้า 6 และโอเมก้า 3 ที่สมดุลช่วยลดการอักเสบ และปกป้องข้อต่อของคุณได้ น้ำมันมะกอกโดยเฉพาะชนิด extra virgin มีสารโอเลโอแคนเตอร์ที่มีฤทธิ์ต้านการอักเสบคล้ายใต้ต้านการสากรันเลยทีเดียวใช้ปรุงอาหาร หรือนำมาทำน้ำสลัดก็ได้ครับ
และนี่ก็คือ 6 อาหารที่ช่วยบำรุงข้อต่อของคุณให้แข็งแรง และป้องกันข้อเสื่อมการปรับเปลี่ยนการทานอาหาร อาจไม่เห็นผลทันที แต่ถ้าคุณทำต่อเนื่องคุณจะเห็นผลลัพธ์ที่ดีขึ้นในระยะยาวเริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆ นั่นก็คือการทานอาหารที่เหมาะสมในทุกๆวัน
นอกจากนี้หากคุณกำลังมองหาผลิตภัณฑ์เสริมที่ช่วยดูแลข้อต่อแนะนำผลิตภัณฑ์โบคือ ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่ได้รับการรับรองจากผู้เชี่ยวชาญว่า สามารถช่วยลดอาการปวดลดการอักเสบ และช่วยฟื้นฟูกระดูกอ่อนในข้อต่อได้อย่างมีประสิทธิภาพสนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม หรือสั่งซื้อได้ที่เบอร์ 0618497498 ครับ
หากคุณคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกด Subscribe ช่อง Active Health ของเราเพื่อรับความรู้ดีๆเกี่ยวกับสุขภาพอีกมากมายขอบคุณครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า